เมืองไทยอากาศร้อนใช่ไหมคะ แบบนี้ต้องหาอะไรเย็นๆกินซะแล้ว หากพูดถึงของที่คลายร้อนได้ดี หนึ่งในตัวเลือกนั้นต้องมีไอติมเป็นแน่นอนเลยค่ะ แต่รู้หรือเปล่า ว่าไอติมก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้เหมือนกันนะ NATNARA FRANCHISOR ขอนำเสนอธุรกิจแฟรนไชส์ Natnara Cream ที่มีไอติมหลากหลายรสชาติ ตอบโจทย์ทั้งกลุ่มเป้าหมาย และเหมาะสมกับสภาพอากาศเมืองไทยอีกด้วย หากคุณกำลังมองหาธุรกิจที่น่าลงทุน ในยุคโควิดที่เศรษฐกิจแย่แบบนี้ จะลงทุนอะไรทั้งทีก็ต้องคิดแล้วคิดอีก แฟรนไชส์นี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เพราะวัตถุดิบนั้นสามารถเก็บไว้ได้นานถึง สาม เดือน ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายบ่อยๆด้วย อีกทั้งวัตถุดิบได้มาจากธรรมชาติ สะอาด ปลอดภัย และถ้าหากคุณได้เป็นเจ้าของธุรกิจนี้แล้ว คุณสามารถ create รสชาติของไอติมเองได้ หรือแม้กระทั่งท็อปปิ้งที่โรยหน้าต่างๆ ก็สามารถหาซื้อได้ตามใจชอบเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนแต่ยังเป็นมือใหม่อยู่ ไม่มั่นใจเรื่องการจัดการ หมดห่วงไปได้เลยค่ะ ทางเรามีพนักงานคอยให้คำปรึกษาทุกลำดับขั้นตอนแน่นอน หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ LINE ไอ ดี nat dot nsk หรือโทร ศูนย์หกสอง แปดห้าเก้า ห้าสองสี่หนึ่ง NATNARA FRANCHISOR ยินดีให้บริการค่ะ